โดนนอกใจจะอยู่หรือจะไปดี ข้อหนึ่งเช็คให้แน่ใจก่อนนะคะว่าคุณยังทนไหวอยู่หรือเปล่า เหตุการณ์นอกใจนะคะ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เจ็บปวดทรมานมากๆ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับคุณแล้วนะคะ คุณต้องกลับมาถามตัวคุณเองว่า คุณสามารถทนไหวไหม คุณสามารถตัดเขาออกจากชีวิตได้หรือเปล่า คุณสามารถจะให้อภัยเขาได้หรือเปล่า เพราะว่ามีแค่คุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถตัดสินใจในเหตุการณ์ครั้งนี้ ข้อสอง ความผิดนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ของเขาแล้วนะคะ บางคนนะคะทำผิดพลาดแค่ครั้งเดียว แล้วเขายอมรับผิด เขาขอโทษคุณ คุณก็ควรที่จะให้อภัยเขา แต่บางคนนะคะทำผิดพลาดนับครั้งแทบไม่ถ้วน นอกใจนับครั้งแทบไม่ถ้วน มันไม่ใช่ความผิดพลาดแล้วนะคะ มันเป็นการตั้งใจ มันเป็นนิสัย มันเป็นสันดาน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะสามารถทนอยู่กับพฤติกรรมแบบนี้ของเขาไปตลอดชีวิตได้หรือเปล่า คุณเลือกเอง ข้อสาม การนอกใจเป็นเพราะว่าหลงผิดหรือว่าเขาหมดรักคุณแล้วนะคะ คุณต้องเปิดอกพูดคุยกับแฟนคุณหรือว่าสามีคุณว่าการนอกใจในครั้งนี้เขาหมดรักคุณแล้วไหม หรือว่าเขาแค่หลงผิดชั่วครั้งชั่วคราวแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งถ้าคำตอบเป็นคำตอบที่เขาไม่ได้รักคุณแล้วนะคะ คุณก็ควรจะยอมรับ เพราะว่าคนหมดรักแล้วเนี่ยยังไงคุณก็ไม่สามารถจะยื้อให้เขากลับมารักคุณได้ แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาแค่หลงผิดไป คุณก็ควรที่จะเช็คตัวเองดูก่อนนะคะว่าคุณเนี่ยมีอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่า ควรที่ต้องปรับปรุงหรือเปล่า ไม่ได้ใส่ใจเขาหรือเปล่านะคะ และก็ควรที่จะให้อภัยเขานะคะ ข้อสี่ ถามเขาให้ชัดว่าเขารักคุณหรือคนคนนั้นมากกว่ากันนะคะ เหตุการณ์นอกใจนะคะ คุณต้องนั่งพูดคุยกับคนรักของคุณนะคะว่าเขายังคงรักคุณอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขารักคนคนนั้นมากกว่ากัน ถ้าคำตอบก็คือว่าเขายังคงรักคุณอยู่นะคะ คุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขาได้ปรับปรุงตัวเองใหม่ แต่ถ้าคำตอบก็คือเขารักคนนั้นมากกว่า คุณก็ควรจะปล่อยเขาไป เพราะเขาไม่ใช่คนของคุณอีกต่อไปแล้ว ข้อห้า ไม่มีเขาแล้วคุณอยู่คนเดียวได้หรือเปล่านะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เจ็บปวดทรมานมาก คุณต้องกลับมาถามหัวใจตัวคุณเองว่า ถ้าคุณตัดเขาออกไปจากชีวิตแล้ว เขาไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณแล้ว คุณสามารถที่จะอยู่อย่างมีความสุขได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าคนอื่นนะคะ มาบอกว่า เอ้ย ตัดเขาเถอะนู่นนี่นั่น แต่หัวใจคุณไม่พร้อม คุณก็ไม่ตัดเขาอยู่ดี ดังนั้นต้องถามหัวใจคุณเองว่าอยู่คนเดียวแล้วคุณมีความสุขได้หรือเปล่านะคะ และนี่ก็คือวิธีการนะคะที่เมื่อคุณโดนนอกใจเนี่ย มันเป็นการตัดสินใจที่จะทำให้คุณอยู่หรือไปต่อ ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้ดูนะคะ